แข้งตาหมีร้องยูฟ่าปืนเล่นแง่ปั่นประสาทก่อนแข่งด้วยวิธีนี้ เบื้องหลังเกมที่อาร์เซนอลเปิดบ้านถล่มแอตเลติโกมาดริด สี่ประตูต่อศูนย์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมีดราม่าตั้งแต่ก่อนแข่ง โดยฝั่งแข้งตราหมีโวยว่าห้องน้ำฝั่งทีมเยือนใช้งานไม่ได้เพราะระบบทำน้ำร้อนเสียในจังหวะพอเหมาะพอเจาะและไม่แก้ไขให้ด้วย จนนักเตะที่ซ้อมท่ามกลางสายฝนต้องขึ้นรถบัสสภาพเลอะเทอะเพื่อกลับไปอาบน้ำที่โรงแรม เรื่องนี้ดีเอโก้ซิเมโอเน่เฮดโค้ชแอตมาดริดไม่ยอมปล่อยผ่าน พอร้องเรียนไปถึงยูฟ่าเรียบร้อยแล้ว โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ซึ่งทีมสเปนลงซ้อมเตรียมทีมก่อนเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและฝนตกทำให้สภาพสนามค่อนข้างแฉะ และแน่นอนว่าตัวเปื้อนมากกว่าปกติ อันที่จริงทีมงานของแอตมาดริดค่อนข้างรอบคอบ พอเข้าเช็คความเรียบร้อยต่างๆ ตอนมาถึงและเจอปัญหาดังกล่าว โดยแจ้งฝ่ายดูแลสนามของอาร์เซนอลไปแล้ว แต่พอซ้อมเสร็จปรากฏว่าห้องอาบน้ำยังใช้งานไม่ได้อยู่ดีทำให้นักเตะที่ซ้อมท่ามกลางสายฝนต้องขึ้นรถบัสด้วยสภาพแบบนั้น เพื่อกลับไปล้างตัวที่โรงแรมแบบไม่มีทางเลือก ขณะที่การชี้แจงจากฝั่งอาร์เซนอลยืนยันว่ามีการแก้ไขจนกลับมาใช้งานได้ตามปกติ ก่อนเวลาที่ระบุในตารางว่าแอตมาดริดจะซ้อมเสร็จ แต่ย้ำว่าเป็นซิเมโอเน่สั่งจบการซ้อมก่อนกำหนดเองสำหรับเรื่องระบบทำน้ำร้อนถือเป็นอีกหนึ่งความสำคัญ เพราะถึงขั้นมีอยู่ในกฎของยูฟ่าว่าถ้าไม่พร้อมใช้งานจะมีบทลงโทษที่ฝั่งเจ้าบ้านต้องรับผิดชอบ แต่สำหรับเคสนี้อาร์เซนอลน่าจะรอดตัว เนื่องจากกฎดังกล่าวระบุว่าต้องพร้อมใช้งานสำหรับวันแข่ง แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับทัพตาหมีเกิดขึ้นในวันซ้อมนั่นเอง